คุณกำลังฟังตลาดวายพอดแคสต์ปีที่ 2 ประจำวันอังคารที่ 8 ธันวาคม 2563 รายการที่จะทำให้คุณเข้าใจตลาด เข้าใจหุ้น แล้วก็พร้อมสำหรับการลงทุนในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้คุณอยู่กับน้าแดงจรูญพันธ์วัฒนวงศ์เหมือนเดิมครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอกราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการทั้งสองท่านนะครับอันได้แก่คุณอิสรี และก็คุณวัฒนนะครับ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในการลงทุน แล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงด้วยนะฮะ ส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจจะร่วมสนับสนุนรายการนะครับ ก็สามารถดูรายละเอียดได้ในลิงก์ด้านล่างของ YouTube ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยครับ ครับ วันนี้ SET Index ก็ถือว่า Amazing Thailand มากเลยนะครับ บวกไป 29 จุดนะครับ ปิดที่ 1,479 จุดบวกไปถึง 2% นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ยังมองว่าจริงๆวันนี้เนี่ยมันน่าจะเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆนะ เพราะว่าในสัปดาห์นี้เทรดกันค่อนข้างน้อยนะครับ เพียงแค่ 2 วัน แล้วก็เอาก็จริงแล้วเนี่ยประเด็นทางด้านปัจจัยพื้นฐานอ่ะไม่ค่อยมีข่าวอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าวันนี้เรียกว่าหน้าแหกเลยทีเดียวนะครับ SET Index เรียกว่าพุ่งกันทะยานพุ่งเป็นลำเลยนะครับ โดยเฉพาะการที่บวก 2% เนี่ยถือว่าหล่อมากนะ เพราะว่าพอไปเทียบกับเอเชียแล้วเนี่ยวันนี้เอเชียโดยเฉลี่ยนะแทบจะไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะครับ เอาเป็นว่าบวกลบ 0% นะครับ ในขณะที่อาเซียนก็บวกเพียงแค่ 0.4% เท่านั้นเองนะครับ คราวนี้ความที่มันแตกต่างกันนะครับ ระหว่างเอเชียกับบ้านเราเนี่ยอาจจะมองได้ว่าฝั่งของเอเชียเหนือน่ะอย่างที่เล่าให้ฟังในเทปเมื่อวานใช่ไหมครับ เขาก็มีความกังวลในเรื่องของความตึงเครียดนะครับทางการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนนะครับ แต่ก็อย่างที่เล่าให้ฟังเหมือนเดิมแหละว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าทรัมป์จะมานะครับหรือว่าไบเดนจะมาเนี่ยนะครับยังไงแนวนโยบายของอเมริกาในการที่จะเรียกว่าเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลตัวเองต้องได้ประโยชน์ไว้ก่อนมันก็ยังคงเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องความตึงเครียดในลักษณะนี้ไม่ได้เป็นเรื่องใหม่ของโลกนะแต่ว่าต้องเข้าใจแหละประเทศในฝั่งเอเชียเหนือนะคือเขาเป็นเรียกว่าคู่การค้ากับสหรัฐโดยตรงซะส่วนใหญ่เลยนะครับก็อาจจะต้องมีความกังวลเข้ามาบ้างเลยทำให้ตลาดหุ้นในเอเชียเหนือเนี่ยไม่ค่อยเคลื่อนไหวเท่าไหร่นะครับแต่ว่าไอ้บ้านเราเนี่ยพอดีว่าเมื่อวานเนี่ยเราปิดตลาดใช่ไหมบางคนก็บอกว่ามันเป็นการชดเชยนะครับเพราะว่าบ้านเราปิดตลาดวันนี้ก็เลยมีการเคลื่อนไหวค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเมื่อวานเนี่ยถ้าไปดูการเคลื่อนไหวอย่างที่เล่าให้ฟังในเทปเนี่ยเมื่อวานนะก็คือว่า เอเชียเหนือเนี่ยแทบจะเรียกว่า อาจจะลบนิดหน่อยนะครับแต่ว่าฝั่งอาเซียนน่ะค่อนข้างบวกเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วในภาพรวมภาพใหญ่ของเมื่อวานเอเชียตอนที่เราปิดอ่ะ มันเป็นภาพที่มัน square กันนะครับงั้นจริงๆแล้วผมว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องของการชดเชยนะครับแต่ว่าประเด็นที่2เนี่ยผมว่าอันนี้มันน่าสนใจคือมันเป็นเรื่องของการเทคนิคนะครับเป็นภาพของเทคนิคอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าภาพเทคนิคเนี่ยมันก็มีส่วนสำคัญนะสำหรับในพวกของการที่เป็นสายเทรดในพวกของการที่มันเป็น hedge fund นะครับโดยวันนี้เนี่ยพอมัน SET Index เนี่ยมันทะลุผ่าน บริเวณแนวต้านสำคัญนะครับบริเวณ 1,450 ถึง 1,455 อย่างที่เล่าให้ฟังเนี่ยคือตรงนี้ภาพมันทะลุได้ปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดแรงซื้อขึ้นมาถาโถมเลยนะครับคือพูดง่ายว่าเวลาหุ้นนะครับหรือดัชนีเนี่ยเวลามัน break high เนี่ยยิ่งเป็น high ที่เรียกว่าไม่ได้ผ่านมานานนะครับเวลามันเบรกแบบนี้มันจะเบรกได้ค่อนข้างแรงนะครับซึ่งไอ้บริเวณ 1,450 ถึง 1,455 ที่เป็นแนวต้านสำคัญเนี่ยมันถือว่าเป็นแนวต้านในรอบ 6 เดือนเลยทีเดียวนะครับพอวันนี้เบรกปุ๊บก็มีแรงไล่เข้ามานะครับส่วนประเด็นที่ 3 ที่อาจจะทำให้มองว่าแตกต่างกันในวันนี้นะครับก็คือเรื่องของนักทุนต่างชาตินะครับอย่างที่พวกเราทราบกันว่านักทุนต่างชาติเนี่ยขายหุ้นบ้านเรามาเยอะมากนะขายมาโอลิมปิกแล้วนะครับ4ปีนะครับแล้วก็เฉพาะปีนี้เนี่ยนะครับขายไป ก่อนวันนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 260,000 ล้านบาทนะครับเพราะงั้น position ของนักทุนต่างชาติกับตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยมันค่อนข้างน้อยมากนะครับคราวนี้พอ position เขาน้อยนะครับแล้วอย่างที่เล่าให้ฟังคือมันมีประเด็นในเรื่องของค่าเงินดอลลาร์ที่มันยังคงด้อยค่าลงอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างล่าสุดเนี่ยตอนนี้ dollar index ก็อยู่ที่ 90.83 นะครับก็ยังอยู่ในโซนที่อ่อนค่าอยู่นะครับอ่อนค่าก็คือด้อยค่านะครับเพราะงั้นเงินเหล่านี้มันก็ต้องหาที่ลงใหม่ๆอะไรที่มันรักษามูลค่าได้อะไรที่มันกำลังฟื้นตัวขึ้นน่ะก็เป็นที่หมายปองของเงินเหล่านี้นะครับซึ่งประเทศไทยเราเองเนี่ยอย่างที่เพื่อนๆทราบกันคือว่าในเรื่องของโควิด -19 เนี่ยเราได้รับผลกระทบหนักมากนะครับทั้งในเรื่องของการผลิตแล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของภาคท่องเที่ยวนะครับซึ่งเรื่องของนักท่องเที่ยวน่ะมีผลกับดัชนีบ้านเราถึงประมาณสัก 15% เลยนะครับคราวนี้พอเราเริ่มเห็นภาพว่าเฮ้ยวัคซีนมันกำลังจะมาแล้วนะครับอย่างล่าสุดผมเข้าไปเช็คดูเมื่อเช้านี้ปรากฏว่ามีวัคซีนที่ได้รับอนุมัติแล้วก็ใช้ในลักษณะของการ limit แล้วนะครับมีถึง7วัคซีนนะครับใช้ในแบบฉุกเฉินแล้วก็ limit แล้วก็อีก13วัคซีนเนี่ยอยู่ใน phase ขั้นตอนที่3แล้วเพราะฉะนั้นความหวังนะครับในเรื่องของวัคซีนเนี่ยมันยังคงมาต่อเนื่องนะครับและที่สำคัญเนี่ยอย่างที่เล่าให้ฟังในวันก่อนคือเรื่องของราคาวัคซีนของแต่ละรายเนี่ยราคามันไม่ได้แพงมากจนจับต้องไม่ได้เลยนะครับอย่างแพงสุดที่เห็นตอนนี้อยู่ประมาณสัก37เหรียญต่อ1โดสนะครับถ้าจะไม่ผิดจะเป็นของไฟเซอร์นะครับส่วนตัวที่ถูกที่สุดตอนนี้ก็จะเป็นตัวของ แอสตราเซเนกาอยู่มาสัก4เหรียญเพราะงั้นในแง่ของจำนวนวัคซีนมันก็ ออกมาเรื่อยๆในแง่ของการเข้าถึงวัคซีนมันก็ไม่ได้แพงเกินไปนักเพราะฉะนั้นคนก็เริ่มมีความหวังแล้วว่าเอาละนะครับมันน่าจะถึงผ่านจุดต่ำสุดละเพราะงั้นประเทศอะไรที่มันโดนผลกระทบเยอะๆจากเรื่องภาคท่องเที่ยวน่ะก็น่าจะเป็นประเทศที่ฟื้นตัวได้นะครับอันนี้มันก็เลยทำให้ตัวของ fund flow น่ะก็มองประเทศไทยน่ะอย่างที่เล่าให้ฟังว่ามันเป็นเปรียบเสมือนหุ้นอันนึงเป็นหุ้นท่องเที่ยวพอมองว่ามันกำลังจะเริ่มกลับมามันก็ทำให้ fund flow เหล่านี้หนีนะครับดอลลาร์ที่มันด้อยค่ามาเข้าในประเทศไทยนะครับ ส่วนประเด็นที่3เนี่ยก็อาจจะมองในเรื่องของ valuation นะครับอย่างที่บอกคือ ตอนนี้นะเวลา fund flow มันเข้ามานะเขาอาจจะไม่มีเวลาเข้ามานั่งแงะงบกันมากว่างบอะไรดีไม่ดีนะครับวิธีดูง่ายนะครับก็คือดูอัตราส่วนทางการเงินนะครับซึ่งอัตราส่วนทางการเงินที่หลักนะเวลาที่เราจะเอาไว้ดูนะครับในช่วงที่หุ้นเป็นขาลง ตลาดเป็นขาลงนะครับอะไรที่ช่วงแย่ๆเนี่ยวิธีดูง่ายๆเลยให้ดู price to book value ratio ไม่ได้ดู PE นะดู price to book value ratio นะครับคือเมื่อใดที่ PBV เนี่ยมันต่ำกว่า1นะครับมันแปลว่าตอนนี้นะครับราคาหุ้นน่ะมันต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชีนะครับซึ่งไอ้คำว่ามูลค่าทางบัญชีเนี่ยเวลาเพื่อนๆนึกภาพนะนักบัญชีเนี่ยเวลาเขาบันทึกบัญชีเนี่ยเขาจะบันทึกในลักษณะที่ว่า 1 คือ conservative นะครับ2คือในลักษณะที่มันสามารถวัดมูลค่าได้จับต้องได้นะครับเพราะงั้นตัวเลขอะไรต่างๆในงบการเงินโดยเฉพาะงบดุลนะเวลาบันทึกเนี่ยมันจะเป็นการบันทึกในลักษณะที่ว่าเป็นราคาที่ต้นทุนเป็นราคา conservative มากนะครับเพราะฉะนั้นหุ้นอะไรก็ตามนะที่ price to book value ratio PBV เนี่ยมันต่ำกว่า1เนี่ยอันนี้มันก็เป็นการสะท้อนว่าเฮ้ยไอราคาหุ้นที่เราเห็นในกระดานนะมันมีมูลค่าต่ำกว่าทางบัญชีอีกนะ งั้นเวลา fund flow เนี่ยมันหนีดอลลาร์ ที่ด้อยค่านะครับมันมองไปหาประเทศอะไรที่รับผลกระทบจากท่องเที่ยวมากที่สุดมันก็มองมาที่เมืองไทยคราวนี้มันก็มาดูว่าอ้าวแล้วหุ้นอะไรล่ะมันเทรดต่ำกว่า book value ของมันมันต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชีของมันอะไรที่มันเป็นเรียกว่ารากฐานของเศรษฐกิจนะครับอันเนี้ยมันก็น่าสนใจเราก็เลยเห็นวันนี้นะครับนักทุนต่างประเทศเนี่ยก็เอาเงิน fund flow เนี่ยไหลเข้ามาในกลุ่มที่เป็นกลุ่มของธนาคารนะครับธนาคารตอนนี้เทรด price to book value ratio อยู่เพียงแค่ 0.66 เท่านะครับซึ่งในช่วงปกติกลางๆนะไม่ต้องดีมากนะเขาจะเทรดประมาณสัก 1 เท่า เพราะงั้นอันเนี้ย under value มากในเชิงของ price to book value ratio นะครับอีกตัวหนึ่งก็คือกลุ่มพลังงานนะครับพลังงานวันนี้เนี่ยเทรดอยู่ประมาณ 1.6 เท่า price to book value นะครับซึ่งในช่วงที่เป็นปกตินะครับพวกพลังงานอาจจะเทรดประมาณสัก 3 เท่าเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าไอ้พวกที่มัน under value แบบเนี้ยไอ้พวกที่มันเป็นไซส์ใหญ่ๆ รับ fund flow ได้ไอ้พวกที่มันเป็น value stock ที่มันเป็น เรียกว่าอุตสาหกรรมพื้นฐานของประเทศในเรื่องของเศรษฐกิจพวกนี้ก็เป็นที่หมายปองก็เลยทำให้พวกนี้เงินอ่ะมันไหลเข้ามาในกลุ่มนี้เยอะแล้วก็ไอ้กลุ่มนี้ด้วยความที่ว่ามันมีสัดส่วนค่อนข้างมากในตลาดหุ้นไทยมันก็เลยสามารถผลักให้ตลาดหุ้นพวกนี้บินได้ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับ นี่คือความแตกต่างที่ผมมองเห็นวันนี้นะระหว่างบ้านเรากับต่างประเทศนะครับส่วนการเคลื่อนไหววันนี้ของ SET Index นะครับก็ตอนเช้านะครับก็ถ้าบอกว่าชดเชยก็ชดเชยเพียงแค่5นาทีนะตลาดหุ้นลงเพียงแค่แป๊บเดียวเองนะครับประมาณเพียง5นาทีแรกนะครับก็ติดลบไปมาสัก7จุดจากนั้นก็เป็นจุดสุดท้ายนะแล้วตลาดหุ้นก็เรียกว่าเดินหน้าขึ้นยาวทั้งวันเลยนะครับโดยระหว่างวันนะครับในช่วงบ่ายนะขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ 1,484 จุดนะครับแล้วก็ถูกขายทำกำไรลงมานะครับจุดที่น่าสนใจก็คือว่าตอนที่มันลงมาจาก 1,484 เนี่ยนะครับวันนั้นน่ะตอนนั้นน่ะมันถูกเทลงมาอย่างรวดเร็วนะไปหา 1,473 นะครับจะเห็นว่า SET Index เนี่ยปรับตัวลงถึง 11 จุด ภายในเวลา 5 นาทีนั่นเองนะครับ 5 นาทีลงไป 11 จุดเนี่ยถือว่าเร็วมากนะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็น่าจะเป็นการสะท้อนว่านักลงทุนบางส่วนก็มองแล้วล่ะนะฮะว่า SET Index เนี่ยมันอยู่ในลักษณะที่ค่อนข้างแพงถึงแพงมากนะครับ คือถ้ามอง forward PE เนี่ยมันก็ประมาณสัก 26-27 เท่านะครับ ถ้ามอง trailing PE เนี่ยมันก็ทะลุไป 30 กว่าเท่าละนะครับมันมีคนมองว่ามันแพงละ พอมันแพงปุ๊บ เวลาตลาดหุ้นเซปั๊บเขาก็จะพร้อมเรียกว่าเทหุ้นทันทีทำกำไรกันนะครับ แต่อย่างไรก็ดีพอหุ้นมันลงมา 1473 นะครับ คนที่เรียกว่าพร้อมที่จะสู้คนที่มองไปข้างหน้านะครับ อย่างนักลงทุนต่างชาติตอนนี้เขาก็คิดว่าต้องหาที่ลงแล้วล่ะ เขาก็พร้อมที่จะรับอยู่ งั้นเห็นว่าพอมันลงมา 1473 ลงได้แป๊บเดียวนะครับ ก็มีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับ แล้วก็ระหว่างภาคบ่ายเองเนี่ยมันก็มีข่าวในเชิงบวกออกมาช่วยสนับสนุนตลาดหุ้นบ้านเรานะครับ ก็เป็นฝั่งเรื่องของการประชุมครม.นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ในการประชุมครม.เนี่ยมันก็มีออกมา 3 ประเด็นด้วยกันนะครับประเด็นที่ 1 ก็คือเรื่องของโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับ ก็ได้มีการเรียกว่าปรับเงื่อนไขให้มันน่าสนใจมากขึ้นนะครับ จากเดิมเนี่ยเขาให้สิทธิ์นะครับไปเที่ยวได้ 10 คืน ตอนนี้เพิ่มเป็น 15 คืนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นหน้าแดงใช้ไปแล้ว 3 คืนใช่ไหมก็เหลืออีกประมาณ 12 คืน โอ้ค่อนข้างเยอะเลย และอันที่ 2 คือว่าขยายเวลาเที่ยวนะ ก่อนหน้านี้เขาให้ถึงวันที่ 31 มกราคมปีหน้า ตอนนี้ ขยายไปถึง 30 เมษาปีหน้าเลย สังเกตไหมข้ามสงกรานต์ไปเรียบร้อยเลยเพราะฉะนั้นก็เที่ยวได้ยาวขึ้นนะครับ อันที่ 3 อันนี้น่าสนใจนะครับ คือมีการเพิ่มเพดานครับเงินช่วยเหลือสำหรับตัวของค่าตั๋วเครื่องบินนะครับ ก่อนหน้านี้เขาให้ที่นั่งหนึ่งไม่เกิน 2,000 บาท ทีนี้ขยับเป็น 3,000 แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการไปเที่ยวไกลๆ อย่างไปเที่ยวภูเก็ต ไปเที่ยวเชียงใหม่อะไรเงี้ย ไอ้ค่าตั๋วเครื่องบินแพงๆเนี่ย ไอ้ตัวนี้ก็จะมาช่วยได้ค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ก็เป็นประเด็นที่ 1ส่วนประเด็นที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็มีการเพิ่มเงินช่วยเหลืออีก 500 บาทนะครับไปอีก 3 เดือนนะครับ ก็ให้กับประชาชนที่ลงทะเบียนไว้ 14 ล้านคน ก็เป็นเงินประมาณสัก 20,000 ล้านบาท ส่วนประเด็นที่3นะครับก็จะเป็นเรื่องของโครงการคนละครึ่งเฟสที่2นะครับก็อย่างที่พวกเราทราบกันก็มีการเปิดให้ลงทะเบียนเพิ่มอีก 5 ล้านคนนะครับจากเดิม 10 ล้านเป็น 15 ล้านคนนะครับแล้วก็จะเพิ่มวงเงินให้จากเดือนละ 3,000 เป็นเดือนละ 3,500 ซึ่งจะให้ลงทะเบียนกันวันที่ 16 ธันวาคมนี้นะครับแล้วก็เริ่มใช้วันที่ 1 มกราคมปี 64 นะครับก็ถือเป็นว่าเป็นของขวัญให้กับประชาชนมาจะเห็นว่าประเด็นที่ออกมาจากครม.ก็เป็นประเด็นเชิงบวกช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งนั้นเลยนะครับก็จะทำให้ตลาดหุ้นในช่วงบ่ายเนี่ยก็สามารถฟื้นขึ้นมาปิดได้ค่อนข้างสวยเลยนะครับโดยวันนี้ก็ปิดที่ 1,479 จุดนะครับ ส่วนหุ้นที่ผลักดันตลาดในเชิงบวกวันนี้นะครับอย่างที่บอกคือมันจะเป็นลักษณะของเป็นหุ้น Big Cap นะครับหุ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้หุ้นเดลต้านะครับมาอีกแล้วปิดเกือบ ceiling เลยบวกไป 27% นะครับก็ ตัวนี้ช่วยตลาดได้ถึง 8 จุดเลยตัวเดียวนั้นได้ถึง 8 จุด ตัวที่ 2 ก็จะเป็น AOT บวกมา 2%นะครับตัวที่ 3 ก็จะเป็นตัวของปูนซีเมนต์ไทยบวกมา 4%แล้วก็ตัวที่ 4 เป็นตัวของธนาคารกสิกรไทยนะครับบวกมา 5%นะครับเพื่อนๆสังเกตเห็นเหมือนกันไหมว่านอกจากเดลต้าแล้วนะไม่ว่าจะเป็น AOT ปูนใหญ่หรือธนาคารกสิกรไทยเนี่ยจริงๆแล้วไอ้หุ้น 3 ตัวเนี่ยถ้าดูในแง่ของงบการเงินไตรมาส 4 นะงบไม่ได้มีอะไรโดดเด่นเลยนะครับคือ AOT งบก็ยังพังอยู่นะครับปูนใหญ่เองนะครับเรื่องของการ shutdown ในช่วงของไตรมาส 4 ก็ยังมีอยู่นะครับส่วนธนาคารกสิกรไทยเองนะครับเรื่องของ NPL ต่างๆก็ยังคงกดดันอยู่นะครับแต่ว่าหุ้นพวกนี้ มันขึ้นมาได้นะครับอันนี้มันเป็นสะท้อนให้เห็นว่าคนที่เข้ามาเล่นเข้ามาลุยในกลุ่มนี้นักทุนต่างชาตินะคือเรียกว่ามองข้ามงบไปแล้วไตรมาส 4เพราะงั้นเราก็ต้องคิดเหมือนเขานะคือถ้าเราจะเทรดตามเขาเนี่ยก็ต้องมองข้ามงบไตรมาส 4แล้วก็มองข้ามไปกับเขานะครับเมื่อเห็นว่าหุ้นที่ขึ้นมาก็เป็นหุ้นที่มองข้ามงบไปแล้วครับส่วนกลุ่มที่กดตลาดวันนี้จริงๆไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการสะบัดหุ้นนะครับเท่าที่เห็นเป็นกลุ่มก็จะเป็นตัวของค้าปลีกนะ Home Pro นะครับ Global แล้วก็ตัวของคาราบาวกรุ๊ปนะครับ CBG นะครับแต่เท่าที่สังเกตไล่ดูกราฟทั้ง 3 ตัวน่ะมันเป็นลักษณะของกราฟที่เป็น sideway นะออกข้างนะครับไม่ได้เป็นเทรนขาขึ้นหรือว่าเป็นเทรนขาลงเพราะฉะนั้นการที่หุ้นพวกนี้มันถูกสะบัดออกมาตอนที่หุ้นมันอยู่ที่ sideway แบบนี้แปลว่าอะไรแปลว่าคนที่ขายออกอ่ะไม่ได้ขายเพราะว่ามันไม่ดีนะแต่ขายเพราะว่าหงุดหงิดนะครับกำลังขายกำลังก็เลยต้องขายเพื่อไปหาอัลฟานะครับ search for alpha ไปหาหุ้นที่มันกำลังวิ่งขึ้นมันวันนี้ที่หุ้นอย่าง Home Pro Global CBG ปรับตัวลงนิดหน่อยแม้ว่าจะมีประเด็นเรื่องของการสนับสนุนจากภาครัฐในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ คนละครึ่งนะครับเราเที่ยวด้วยกันออกมาซึ่งมันจริงๆมันเป็นเรื่องบวกสำหรับกลุ่มค้าปลีกนะแต่ที่ถูกสะบัดออกมานะเพราะหุ้นมันไม่มีเทรนด์นะครับมันคนที่ขายออกนะเป็นลักษณะของการเป็น search for alpha เป็นคนไปหาขายออกเพื่อไปหาหุ้นที่มันกำลังวิ่งนั่นเองมันไม่ต้องเสียใจมากในเชิงของปัจจัยพื้นฐานนะงั้นสรุปตลาดวันนี้เนี่ยหน้าหุ้นลักษณะหน้าหุ้นวันนี้เนี่ยเป็นลักษณะที่ หุ้นไหนที่ขึ้นมาแล้วไม่มีเทรนด์นะครับอาจจะต้องมีการถูกวนขายทำอะไรกันบ้างเพื่อเอาเงินเนี่ยไปหาหุ้นที่มันกำลังปรับตัวขึ้นซึ่งหุ้นที่กำลังปรับตัวขึ้นในลักษณะตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นหุ้นที่เป็น big cap หุ้นที่อยู่โซนล่างนะครับหุ้นที่ laggard ตลาดแล้วก็หุ้นที่เนี่ย under value นะครับอย่างที่เล่าให้ฟังไปดู price to book value ratio นะอะไรที่มันยังต่ำกว่า 1 หุ้น big cap เนี่ยพวกเนี้ยนะครับหรืออะไรที่มันยังต่ำกว่าในระดับที่มันควรจะเป็นอย่างที่เล่าให้ฟังอย่างกลุ่มพลังงานน่ะปกติเทรด3เท่าตอนนี้ 1.6 เท่ามันก็ยัง under value ธนาคารปกติเทรด1เท่าแต่ตอนนี้มัน 0.7 เท่าเพราะงั้นมันก็ยัง under value เพราะงั้นอะไรที่มันเป็นลักษณะเนี้ยมันจะเป็นที่หมายปองของนักลงทุนต่างชาตินะครับ ส่วนผู้เล่นตลาดวันนี้นะครับนักทุนสถาบันก็พลิกมาขายเป็นวันแรกในรอบ 4 วันทำการนะครับหลังจากแกซื้อติดต่อกันมา 4 วัน 3,500 ล้านบาท วันนี้แกขายทำอะไรกันบ้างนะครับขายไปที่ 1,558 ล้านบาทนะครับส่วนนักทุนต่างชาตินะครับก็ซื้อติดต่อกันเป็นวันที่ 5 แล้วนะครับวันนี้ซื้อไป 6,688 ล้านบาทนะครับก็โหเยอะมากเลยรวม 5 วันเนี่ยแกซื้อไปแล้ว 10,000 กับอีก 400 ล้านบาทนะครับ เพราะฉะนั้นพฤติกรรมของนักทุนสถาบันนะครับก็น่าจะเป็นลักษณะของการปรับพอร์ตไปเรื่อยๆนะครับขายทำไรหุ้นที่มีกำไรแล้ว แล้วก็เอาเงินเนี่ยวนไปเข้าตามฝรั่งนะครับที่เป็นลักษณะหุ้นที่เป็น Big Cap โซนล่าง Under Value นะครับหุ้นที่เป็น Cyclical ต่างๆก็ว่ากันไปนะครับส่วนนักทุนต่างชาติก็ยังเป็นลักษณะของการหนีดอลลาร์ด้อยค่านะครับวิ่งไปหาตัว Big Cap โซนล่างไปหาอัลฟากันนะครับส่วนค่าการซื้อขายวันนี้นะครับก็อยู่ที่ 10,000 ขอไป 123,462 ล้านบาทนะครับก็เพิ่มขึ้นถึง 50% เทียบกับเมื่อวันก่อนหน้านะครับแม้ว่าวันนี้จะไม่มี MSCI Rebalance นะแต่วันนี้ก็ล่อไป 123,462 ล้านบาทครับ ส่วนประเด็นที่จะส่งผลต่อ Set Index ในวันพรุ่งนี้นะครับผมว่าน่าจะเป็นประเด็นเดียวนะคือประเด็นเรื่องของเงินเฟ้อจีนที่คาดว่าจะออกมาบวก 0.8% ผมว่าไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นอะไรนักนะครับส่วนเรื่องของการหยุดยาวเนี่ยผมว่าวันนี้มันแสดงออกให้เห็นเหมือนกันว่าไม่กลัวนะจะหยุดจะเทรด2วันหรือวันเดียวก็ไม่กลัวแหละถ้า เรายังเห็นอัลฟาอยู่ข้างหน้านะ fund flow มันก็พร้อมจะเข้าอยู่เช่นกันนะครับเพราะงั้นไอเดียที่สำคัญที่สุดสำหรับวันพรุ่งนี้คือคนจะถามกันเยอะมากฝรั่งมาต่อหรือเปล่านะครับอันนี้สำคัญนะครับซึ่งตอนนี้อย่างที่บอกคือให้จับตาดูง่ายๆเลยให้ดูตัวของ Dollar Index กับค่าเงินบาทละกันนะครับ Dollar Index วันนี้เนี่ยตอนนี้นะครับ real time อยู่ที่ 90.802 นะครับก็ยังอยู่ในโซนที่อ่อนค่าอยู่นะผมว่าถ้ายังต่ำกว่าระดับ 92นะก็ยังถือว่าโอเคนะยังเป็นลักษณะของการอ่อนค่าด้อยค่างั้น fund flow เนี่ยมันจะวิ่งหานะครับพวกของหุ้นนะครับไปหา emerging market ตลาดหุ้นอะไรที่มันกำลังปรับตัวขึ้น fund flow มันจะวิ่งเข้ามานะครับอีกขาหนึ่งอาจจะดูตัวของค่าเงินบาทประกอบกันด้วยก็ได้นะครับตอนนี้ค่าเงินบาทก็ถ้ามันยังเป็นโทนของการแข็งค่าอยู่เนี่ยมันก็เป็นการสะท้อนว่ามันมีเงินไหลเข้ามาจริงๆแม้ว่ามันอาจจะไหลเข้าตลาดตราสารหนี้บ้างไหลเข้าตลาดหุ้นบ้างแต่มันก็ไหลเข้าแหละนะครับซึ่งตอนนี้ค่าเงินบาทก็ยังเป็นภาพของแข็งค่านะครับเมื่อวานอยู่ที่ 30.11 บาทต่อ1เหรียญสหรัฐอเมริกานะครับตอนนี้แข็งมาอยู่ที่ 30.05 นะครับเพราะงั้นถ้ายังเห็นเลข 30 และเห็นโผล่ไป 29 กว่าๆเนี่ยอันนี้ก็ยังถือว่าโอเคเลยสำหรับตลาดหุ้นนะครับก็ดูประเด็นนี้เป็นสำคัญละกันนะครับส่วนพรุ่งนี้อย่างที่บอกคือมันเป็นวันสุดท้ายของการเทรดในภาพของสัปดาห์นี้นะเทรด2วันนะครับเพราะงั้นเหลี่ยมในการเทรดง่ายๆนะครับสำหรับคนที่เป็นภาพเก็งกำไรระยะสั้นนะถ้าเกิดพรุ่งนี้มีจังหวะเซลงมานะครับก็ให้เข้าไปดูที่ time frame ระยะสั้น time frame 5 นาทีนะถ้าเซลงมาไม่หลุดบริเวณ 72 นะครับสำหรับคนที่เก็งกำไรระยะสั้นนะอาจจะใช้จังหวะย่อแบบนี้นะครับเข้าไปเลือกซื้อหุ้นเล่นสั้นได้นะครับส่วนเพื่อนๆที่เป็นสายโมเมนตัมสายระยะกลางสายระยะยาวนะครับไอเดียสำคัญที่ให้ไว้มาเป็นอาทิตย์แล้วนะเรื่องของการ run หุ้นนะผมคิดว่าก็ยังสามารถ run ต่อไปได้สบายๆนะครับแต่ว่าตัวของ trailing stop ที่เรายกขึ้นมาเนี่ยนะครับผมว่าถ้าในระยะกลางหรือยาวนะถ้ายังไม่ได้หลุดบริเวณสัก 1,420 ถึง 1,430 เนี่ยถ้าไม่หลุดโซนนี้นะผมว่าภาพระยะกลางกับระยะยาวก็ยังถือว่าโอเคอยู่สบายๆนะครับแต่อย่าลืมนะให้ดูเรื่องของ Dollar Index ประกอบไปด้วยละกันสำหรับคนที่จะรันยาวๆนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับรายการตลาดวายพอดแคสต์นะครับก็ขออนุญาตกราบขอบคุณเพื่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนับสนุนรายการไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ donate นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกดไลค์กดแชร์หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแนะนำรายการให้กับเพื่อนของคุณได้รู้จักหรือแม้แต่เพื่อนๆที่อุตส่าห์อดทนนะครับดูโฆษณาฟังโฆษณาให้น้าแดงอันนี้ก็กราบขอบคุณเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนนะก็ทำให้น้าแดงมีกำลังใจสามารถจัดรายการไปยาวๆกับเพื่อนๆได้นะครับก็ขอบคุณมากๆเลยก็จะพยายามทำรายการให้มันดียิ่งขึ้นไปนะครับเรื่องของคำชมอะไรต่างๆก็ขอขอบพระคุณนะครับส่วนคำติต่างๆก็จะรับไว้เอามาพิจารณาแล้วก็จะพยายามทำให้มันดียิ่งขึ้นนะครับ เอาละครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะพรุ่งนี้เป็นวันเทรดวันสุดท้ายของสัปดาห์จะไม่มีรายการตลาดวายเนาะเราจะไปเจอกันอีกที1วันก่อนเทรดละกันก็จะเป็นวันอาทิตย์หน้าช่วงสายๆบ่ายๆเที่ยงละกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ